สวัสดีครับท่านผู้ เป็นการพูดคุยครั้งที่ 37 ครับ ก็ <coughs> จะได้คุย หัวข้อเรื่องนะครับ ก็สืบเนื่องจากรอบที่แล้วมาเรียนสิ่งที่ปรากฏอยู่ในใจ เรียนสิ่งที่ปรากฏอยู่ในใจนะเป็นหัวข้อที่ พูดคุย <coughs> ครั้งนี้เป็นตอนที่ 3 ครับ ก็คุยกันถึงเรื่อง การเปลี่ยนแปลง ทีละน้อย ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ ผมเองก็จัดกิจกรรมขายของ <laughs> ที่งาน ประจำปีงานกลางเดือน 4ของหมู่บ้านของวัด ก็อาจจะยุ่งๆนิดหนึ่งเดี๋ยววันนี้จัดเร็วขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ วันนี้จะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตทีละน้อยทีละน้อย หรือจะวงเล็บว่าการขัดเกลาก็ได้ <laughs> ผมหยิบเอาเรื่องมาพูดนี่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ ก็เอา เรื่องราวที่เป็นประวัติเก่าๆเอามาบันทึกไว้ ในฐานะเป็นอนุทินชีวิตเหมือนกับเราเขียนไดอารี่นะครับ แม้ว่า ร่างกายเราจะล้มหายตายจากไปแล้วแต่ว่ามันก็มีเรื่องราวให้ ลูกให้หลานได้เรียนรู้ได้รู้จัก ในการภายหลังเพราะฉะนั้นเวลาผมยกตัวอย่างเรื่องตัวเองก็อย่าไปเอ๊ะทำไมเอาเรื่องตัวเองมาพูดอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะเป้าหมายมันอยู่ที่การ บอกกล่าวเรื่องตัวเอง ก็เลยมียกตัวอย่างเรื่องตัวเองเข้ามาเกี่ยวข้องในการพูดคุยค่อนข้างจะมาก ก็ขออภัยด้วยมันอาจจะไม่ถูกหลักการบรรยาย <laughs> ให้ทราบเจตนาว่าผมทำเพื่อที่จะเป็นการบันทึกเหมือนประหนึ่งเขียนไดอารี่เท่านั้นเองนะครับ หัวข้อที่ว่าด้วย การ ขัดเกลาชีวิตทีละน้อยทีละน้อยเนี่ย ผมปรารภเหตุตัวเองอย่างนี้ครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยในอดีตผม สูบบุหรี่ ในสมัยหนุ่มๆก็เป็นวันวันก็เป็นซองนะครับ ก็เฉลี่ยวันละซอง แล้วก็ ลดลงเมื่อผมมีลูก ผมกลัวลูกผมเหม็น ผมก็ลดลงไปแอบสูบบุหรี่ในห้องน้ำ <laughs> เหมือนเด็กมัธยมเลย <laughs> เหมือนเด็กมัธยมแล้วไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำเวลาไปคุมสอบเด็กมัธยม <laughs> เข้าห้องน้ำนี่กลิ่นบุหรี่คลุ้งเลย นะ อย่างนั้นแหละครับ ผมก็ลดลง มาเหลือประมาณ 5-6 ตัว วันหนึ่ง แล้วก็ค่อยลดลงอีก ลดลงไปเรื่อยๆจนเหลือแค่3ตัวหลังอาหาร <laughs> แต่ว่าสูบในห้องน้ำ ก็เลยเป็นเหตุให้คนทั้งหลายไม่รู้ว่าผมสูบบุหรี่ เป็นอย่างเงี้ยอยู่นับ10 ปีครับ จนลูกโตอ่ะ คือใช้วิธีการ สูบบุหรี่ในห้องน้ำเพราะฉะนั้นเวลาตอนที่ผมหักดิบ จึงเป็นเรื่องง่ายเพราะว่าผมเหลือแค่3ตัวเท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นสูบวันละ 3-4 ตัวถึงเวลาก็เลิก เมื่อเรารู้ว่าสุขภาพเราไม่ดีแล้ว เราใช้คำว่าหักดิบอ่ะจริงๆก็คือการเลิก อีก 2-3 ตัวที่เหลือนั่นนะ เพราะว่าการเลิกบุหรี่เป็นอะไรที่ยากนะครับ คนที่ติดบุหรี่จะรู้ ว่าการเลิกสูบบุหรี่เป็นเรื่องยาก เลิกเหล้า อะไรพวกนี้ง่ายกว่า แต่พอเลิกบุหรี่เลิกยาเส้นเลิกอะไรที่ชาวบ้านเขาติดกันอยู่นะเลิกยากมากครับ เห็นใจ <laughs> แต่อย่างไรก็ตามเลิกได้ อย่างน้อยผมก็เป็น ตัวอย่างอันหนึ่งว่าผม เลิกได้แต่ผมใช้วิธีการปฏิบัติไปทีละน้อยไม่ให้รู้สึกอะไร เป้าหมายแรกคืออย่าให้ลูกมันเหม็น ลูกไม่รู้หรอกผมสูบบุหรี่ด้วยซ้ำไปรู้ตอนโตแล้ว ตอนเป็นเด็กๆก็ไม่รู้เพราะว่าผมสูบในห้องน้ำนั่นอันที่หนึ่ง <laughs> เด็กอาจจะโตขึ้นก็เริ่มได้กลิ่นบุหรี่อะไรเงี้ย พอโตขึ้นเขาก็จะรู้แต่ว่า พอโตอีกหน่อยเราก็เลิกเลย เลิกเด็ดขาดอันนี้ก็เด็ดขาดชัดเจน มันก็เป็นอย่างน้อยมันก็เป็นแบบ ฉบับอันหนึ่งเป็นแบบอย่างอันหนึ่ง นะ คนเรามีสิทธิ์ที่จะ ไป สูบบุหรี่ไปดื่มเหล้าอะไรได้แต่ว่า เมื่อถึงคราวที่จะต้องเลิก ก็ต้องเลิกครับ ผมเองเนี่ย ก็ใช้วิธีทีละน้อยครับทำทีละน้อย ข้อสำคัญมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่ไม่หวนกลับไปทำใหม่ <laughs> ความยากอยู่ตรงนั้นครับ ความยากคือการดูแลรักษาใจ ยากกว่า ตอนเลิกไม่ยากครับ แต่การดูแลรักษาใจ ให้กลับมาใช้พฤติกรรมใหม่ให้ยืนยาว ที่เขาเรียกกันว่าความยั่งยืนอันนั้นสำคัญมาก ความยั่งยืน สำคัญกว่า การเลิก พอเราเลิกเนี่ยเราเลิกได้ครับแต่เราเลิกได้แค่ระยะสั้นๆ แต่ทำยังไงให้มันเป็นระยะยาวเหมือนกับเราฝึกสติ ฝึกสติเนี่ยเขาฝึก หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พิจารณาลมหายใจเข้าออกเราทำได้ไม่ยาก แต่คุณทำให้ยาวๆสิยากมาก <laughs> ทำให้ยาวต่อเนื่องที่เรียกกันว่าเป็นสมาธิ ความเป็นสมาธินี่ยาก ยากตรงที่ ทำให้ยืนยาวยืดยาว ต่อเนื่อง ความต่อเนื่องเนี่ย เป็นอะไรที่ ยากและก็เป็นอะไรที่อยู่ทางปลายๆของหลักธรรม ถ้าเราไปสังเกตหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ย ท่านจะสอนให้ไปถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในข้อท้ายๆครับ ขั้นต้นเนี่ยก็เป็นการปหานะเป็นการละเป็นการทำลายเป็นการขจัดออก แต่พอไปถึงขั้นปลายๆก็จะเป็นการดูแลรักษาไม่ให้มันเกิดขึ้นมาใหม่ <laughs> อันนั้นแหละยากครับ ผมจึงใช้วิธีการทำยังไงให้มันเกิดเป็น พฤติกรรม ในเชิงนิสัย ทำให้มันเกิดเป็นลักษณะนิสัยอันนี้ยาก แล้วก็ต้องใช้วิธีการทำเรื่อยๆนี่เป็นเทคนิคของผม ผมก็ทำเรื่อยๆไปช้าๆเรื่อยๆแต่ทำไม่หยุด ฝึกลักษณะนิสัย แบบไม่หวนกลับเนี่ยให้ได้ก่อน สร้างนิสัยแบบถ้าเดินไปแล้วไม่หวนกลับ <laughs> ไม่กลับมาเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่อยๆฝึกเดินไปเรื่อยๆทำไปช้าๆนี่เป็นเทคนิควิธีหนึ่ง ของการเลิกละสิ่งเสพติดให้โทษทั้งหลาย ผมคิดว่าทำได้ครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ ต้องการจะเลิกบุหรี่ <laughs> มันต้องมีเป้าหมายเนาะบางทีเนี่ยผมเอง ก็ใช้ เหตุปัจจัยภายนอกมาเป็นเครื่องกำหนดใจเราไม่แข็งพอนะครับเราต้องใช้ สิ่งที่เรารัก มาเป็นอุปกรณ์ช่วย เป็นอุบาย เช่นผมเอาลูกมาเป็นอุบายเพราะเราคนเนี่ยธรรมชาติของมนุษย์ก็ต้องรักลูก เรากลัวลูกจะเหม็น เราก็แอบไปสูบในห้องน้ำ <laughs> เรากลัวว่าลูกจะเห็นสิ่งไม่ดี เราก็ต้องค่อยๆลดลงและในที่สุดเนี่ย เราก็ หยุดมันได้ ผมก็ไม่ได้ คิดเองทำเอง ผมก็ได้รับอิทธิพลมาจากพ่อผม <laughs> พ่อผมเนี่ย เขาก็เป็นคนกินเหล้าสูบบุหรี่ แต่พอเขามีลูกเนี่ย เขาก็เลิกเหล้านี่เลิกง่ายเลิกเด็ดขาด บุหรี่นี่ ก็คือคนสมัยโบราณเนี่ยสูบยาเส้น ใบตองอ่ะ สูบด้วย ใบตองแห้งๆ ตัดเข้า นะ แล้วก็มวนยาเส้นสูบแขกไปใครมาคนโบราณเขาก็ ยกยาเส้นมารับแขกแบบนั้นนะครับ พ่อผมยังเคยพูดเลยว่าเวลาเราเลิกแล้วบางทีเราเผลอลืมการต้อนรับแขก <laughs> คนสมัยก่อนก็ต้อนรับแขกก็ เอายาสูบมาให้สูบอะไรอย่างเงี้ย แต่พ่อผมก็เลิกได้ด้วยการค่อยๆเลิก ค่อยๆเลิกเลิกไปเลิกไปในที่สุดท่านก็ ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กเล็กๆแต่รุ่นน้องๆผมนี่ไม่เคยเห็นเลยซ้ำไปว่าพ่อผมกินเหล้าสูบบุหรี่แต่ผมเองเนี่ยทันนะ <laughs> เพราะผมเป็นคนโต นี่ <coughs> ก็ เป็นแบบ เห็นเราเห็นมาแล้วเราก็หยิบเอามาเป็นแบบอย่างอิทธิพลของพ่อของแม่เนี่ย ไม่ต้องสอนนะ ลูก เรียนรู้และทำตามโดยอัตโนมัติ เพราะว่าไอดอล นะบุคคลตัวอย่างที่แท้จริงของลูกอยู่ที่พ่อแม่ พ่อแม่เป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นน่ะ <laughs> อันนี้ไม่เสมอไปนะครับ ไม่เสมอไป ขึ้นอยู่กับการอบรมแต่ส่วนใหญ่ที่ เป็นอย่างพ่ออย่างแม่ก็เพราะว่าการอบรมที่เห็นการอบรมคือสิ่งที่ลูกเห็น มันเห็นอย่างนั้น ก็ทำอย่างนั้นตาม พ่อแม่เล่นการพนัน ลูกก็เล่นการพนันครับทำใจได้เลย นะถ้าพ่อแม่นั่งเล่นไพ่เล่นไฮโลเอาลูกนั่งตักนะครับ โตไปลูกก็จะเก่งกว่า <laughs> นะอันนี้ต้องทำใจ ทางที่ดีที่สุด อันที่หนึ่งก็ ไม่เล่น <laughs> อันที่สองอย่าให้ลูกมาอยู่ใกล้อย่าให้ลูกได้รู้ได้เห็น อันนั้นกรณีที่ยังเลิกไม่ได้ <laughs> แต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือเลิก และทำสิ่งที่ดีๆให้ลูกเห็น ชวนลูกมาทำด้วย นะทำกิจกรรมทุกอย่างที่เป็นเรื่องดีๆชวนลูกมาทำด้วยสอนให้ลูกทำเล่นไปกับมันนะ เล่นขายของเหมือนการเล่นขายของตอนเป็นเด็ก ตอนผมสอนหนังสือเด็กผมก็ สอนหนังสือแบบเล่น สอนแบบเล่น คือเราก็สนุกด้วยเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็เป็นเด็กอีกครั้ง แล้วก็สอนหนังสือให้ความรู้ ด้วยการเล่นเล่นกับเด็กๆกันแหละ ทำกิจกรรมเช่นเราสอนวิชาสังคมเราสอนเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็เล่นขายของก็เด็กๆ นะผมหมายถึงเด็กที่ยังไม่จบชั้นป.6 เนี่ยนะเด็กเล็กๆจริงๆไม่ได้เด็กมหาลัยเด็กนั้นก็บทบาทสมมุติมันก็เปลี่ยนไป เด็กมัธยมก็ไปอีกแบบนึงเพราะในช่วงมัธยมเนี่ยเราต้องให้ความรู้ชนิดที่มัน เป็นความรู้ที่เข้มข้นขึ้น นะมหาลัยนี่เป็นความรู้ที่เป็นเฉพาะทาง ส่วนเด็กเล็กๆเนี่ย ให้ความประพฤติเป็นหลักครับ <laughs> ให้จิตวิญญาณเขาเป็นหลักดีกว่า ความรู้เดี๋ยวเขาจะไปได้ในระดับมัธยม ม.ป.ปลายนะก็คือป.4 ป.5 ป.6 อันนี้จำเป็นอยู่นะครับ จำเป็นอยู่ แต่พอ ตั้งแต่เล็กๆตัวเล็กๆเนี่ยอนุบาล ประถมต้นอะไรพวกนี้ ให้จิตวิญญาณ ให้ความรัก ให้ความเข้าใจเพื่อนที่อยู่ร่วมชั้น เล่นสนุกสนานให้ความสุขกับเขาสำคัญกว่า ความเก่ง ความเก่งเนี่ยสำคัญแต่ว่าต้องได้รับ ตอนที่สมองมันโตแล้ว ความคิดเชิงนามธรรมโตแล้ว ตอนนั้นน่ะการให้ ความรู้ในแบบฉบับแบบนั้นก็เหมาะสมอันนี้เป็นทัศนะที่ผมศึกษาเรียนรู้มาผมเข้าใจอย่างนั้นแล้วผมก็ปฏิบัติอย่างนั้นกับการเป็นครูอยู่ ก็หลายสิบปีนะครับ สอนมัธยมนี่16ปี สอนประถมอีก9ปี นะ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะชีวิตครูแล้วก็มาเป็นเกษตรกรทุกวันเนี่ย <laughs> early นะเกษียณอายุ ตั้งแต่อายุ55มาก็ออกราชการ56ก็มาใช้ชีวิตแบบนี้ครับ ค่อยๆเปลี่ยนทีละน้อยทำ ชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบ ที่ว่าไม่รีบเดี๋ยวก็จะเข้าใจผิดว่า เช้าชามเย็นชาม <laughs> คือผม มีการวางแผน อะไรเป็นปัจจัยเร่งด่วน ควรทำ อะไรที่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างนั้นนะครับก็คือรู้จักแบ่งนะ ค่อยๆทำไปทีละน้อยอันหนึ่งที่ฝึกและยากมาก <laughs> คือการฝึกพูดให้น้อยลง ฝึกพูดให้น้อยลง ฝึกยาก ตอนเป็นครูยิ่งฝึกยากใหญ่เลยเพราะว่าเป็นครูเนี่ยมันต้องพูดนะ ก็พยายามหากิจกรรมที่ให้เด็กพูดมากขึ้นให้ครูพูดน้อยลง พอมาเป็นเกษตรกรมาอยู่ในไร่ตัวเองเนี่ยง่าย เพราะว่าเรา เรียนรู้ที่จะฟังให้มากขึ้น แล้ว พูดให้น้อยลง พูดน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนกระทั่ง ถึงวันหนึ่งไม่อยากพูด <laughs> ไม่อยากพูด ฟังดีกว่า พระเจ้าเขาให้หูมาสองหูให้ปากมาปากเดียว ให้พูดน้อยๆให้ฟังเยอะๆได้ฟังธรรมะครูบาอาจารย์ บางธรรมะอาจจะขัดหูนะ ไม่ถูกกับจริตของเรา แต่บางครั้งก็ต้องทนฟัง ฟังเพื่อปรับทัศนคติ และในที่สุดเราก็จะรับได้ว่าอะไรคือส่วน ดี ของครูบาอาจารย์ท่านนั้นๆหยิบเอาเฉพาะส่วนดีตามที่ <laughs> ท่านเจ้าคุณพุทธทาส สอนไว้ หยิบเอาเฉพาะส่วนดีๆครูบาอาจารย์ที่สอนอยู่ใน YouTube นะที่ผมดูเนี่ยดีทั้งนั้นเลย เพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักหยิบและรู้จัก ว่าอันนี้เป็นลักษณะนิสัย ความกระโดกกระเดกความ พูดจาไม่ไพเราะบ้างอะไรบ้างเนี่ยบางทีเราต้อง ทำความเข้าใจแล้วก็ตัดออก เก็บเอาเฉพาะเนื้อหาสาระอันเนี้ยถ้าทำได้อย่างเนี้ย การฟังของเราก็จะมีประโยชน์เยอะ ผมนี่ไปวัด <laughs> ไปวัดทุกวัน ไปวัดใน YouTube <laughs> ให้หลวงพ่อ YouTube เทศ ไปวัดตามจารีตประเพณีเนี่ยผมไปเฉพาะวันพระใหญ่เท่านั้นเอง วันพระใหญ่ๆไปสักที <laughs> ไปให้เขาเห็นหน้า ชาวบ้านก็โอ้ยังมีชีวิตอยู่โน่ยังไม่ตาย นะ อย่างนั้นแหละครับ เสร็จแล้วก็มีข้าวของที่จะเอาไปทำบุญ ผมก็ถือคติเอาของที่มีอยู่ ทำบุญ <laughs> ผมไม่ขวนขวายหรอกครับ ผมไม่ซื้อของในท้องตลาดเอาไปทำบุญ <laughs> ขออภัยแม่ค้านะ <laughs> ผมเอาของที่มีอยู่ในไร่ในสวนที่ทำจากมือเป็นส่วนใหญ่นะครับ เอาไปทำบุญ คือมันได้หลายต่อเท่านั้นเองความหมายของผมคือ ผมได้หลายต่อผมได้บุญจากการลงแรงลงเหงื่อใคร ลงความเหนื่อยยาก ความตั้งใจ ที่ทำสิ่งนั้นแล้วเอาไปถวายพระ หรือจะเอาไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็แล้วแต่ นะทำอาหารทั้งหลายเนี่ย ไม่มีอะไรเลยก็ข้าว หุงข้าว <laughs> อย่างนั้นแหละครับเน้นอย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่าที่ซื้อบ้างก็มีนะ ที่ซื้อไปบ้างบางทีมันไม่มีของหวานอะไรเลยก็ซื้อของหวานบ้างเล็กๆน้อยๆอันนี้เป็นวิธีการคิด เป็นวิธีเป็นมุมมอง ของผม เกี่ยวกับเรื่อง การขัดเกลาชีวิต หยิบเอาประเด็นปัญหาในชีวิตที่เราพบที่เราเห็น เอามา เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ ผมใช้แบบวิธีแบบนี้ ทำแบบนี้มาหลายปีค่อยๆฝึก ค่อยๆเรียนรู้กับมันไป มันก็เพลินดีสนุกดี ยากมากนะการที่ลดให้พูดน้อย <laughs> การทำให้เราพูดเป็นคนพูดน้อยลง คือเราเป็นคนชอบพูดนะ <laughs> แต่ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งอ่ะ พูดไม่ค่อยเก่งหมายความว่า พูดในเชิงสนทนาโต้ตอบไปมาเนี่ยผมพูดไม่เก่ง แต่ผมพูดในเชิงบรรยายพูดคุยสายเดียวอ่ะ ผมพูดได้ อันนี้ก็เป็นลักษณะ เฉพาะเหมือนกันแต่การพูดคุย โต้ตอบไปมาผมอาจจะไม่เก่งนักผมเคยเข้าร่วมกิจกรรมทางจิตวิทยา แล้วก็มานั่ง โต๊ะวงกลมกันแล้วก็วิเคราะห์กันทีละคนละคนละคนเนี่ยผมก็อยู่ในกลุ่มประเภท ถ้ามีใครจะเถียงให้เพื่อเอาชนะผมจะเป็นฝ่ายยอมแพ้ <laughs> ผมอยู่ในกลุ่มนี้นะฮะอาจารย์ท่านก็แนะนำว่าคุณจะต้องเถียงให้มากกว่านี้ ในสายจิตวิทยานะเขาบอกว่าคุณจะต้อง ยืนยันหลักการของตัวเองเพราะว่าสมองคุณสามารถที่จะ นำความถูกต้องความจริงเนี่ยเข้าสู่สังคมได้แต่คุณยอมแพ้ ไม่ยอมเอาความรู้ความถูกต้องที่มีอยู่ในตัวคุณออก แล้วก็ยอมให้เขาเป็นฝ่ายชนะซึ่งข้อมูลที่เขาให้มันผิดคือเทคนิคในการเล่นกิจกรรมเนี่ยก็คือเขาจะกำหนดเนื้อเรื่องให้แต่ละคนแสดงบทบาทสมมุติ แล้วก็ต้องแสดงบทบาทนั้นให้เต็มที่ ผมก็แสดงบทบาทของผมตามที่ผมได้รับ นะ และในที่สุดเมื่อถึงกิจกรรมจบลงเนี่ยเราก็จะมานั่งวิเคราะห์กันว่า จุดเด่นเป็นยังไงจุดด้อยเป็นยังไงแต่ละคนเนี่ยผมก็ทำให้ได้รู้จักตัวเองว่า อ๋อแท้ที่จริงแล้วเราถ้ามีคน ตั้งประเด็นที่จะโต้เถียงและเพื่อเอาชนะเราเราจะปล่อยให้เขาชนะ <laughs> เราเป็นคนนิสัยแบบนั้น เขาจึงแนะนำว่า คุณต้องพยายามโต้เถียงให้มากขึ้นนะเพื่อที่จะ มีชัยชนะชัยชนะในที่นี้หมายความว่า ประเด็นดีๆเนี่ยจะได้เข้าสู่สังคมไง ในความหมายทางจิตวิทยาประเด็นดีๆเนี่ยก็จะได้เข้าไปสู่สาธารณะคนก็จะได้เอาสิ่งที่เราพยายามเป็นตัวตั้งตัวตีเนี่ยเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ <laughs> แต่ผมจะเป็นคนที่ ถ้าแกอยากจะชนะแกก็เอาไปแกก็ทำไป แต่ผมก็ถือหลักของผมอ่ะแหละ อันนี้ก็เป็น บุคลิกลักษณะอีกอันหนึ่งส่วนตัว จะต้องแก้ไหมอะไรไหมผมก็ยังไม่ได้คิดจะแก้ละ <laughs> แต่ผมเรียนรู้ที่จะพูดให้น้อยลง มันตรงกันข้ามนะครับ เรียนรู้ที่จะพูดให้น้อยลงเนี่ยมันจะต้องไปเพิ่ม เรียนรู้ที่จะฟังให้มากขึ้น แล้วผมไม่มีอะไรจะฟังอ่ะผมฟัง YouTube <laughs> ฟังเทศจากFacebook นะในกลุ่มสมาชิกพอเราฟังไปสักพักหนึ่งเราหยิบประเด็นอะไรเข้ามาใช้ในชีวิตของเราฟังอะไรมากๆสิ่งนั้นมันจะเข้ามาเองครับ ระบบ AI มันจะสร้างสิ่งนั้นแหละให้เข้ามาให้เราดู <laughs> ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นเยอะแยะ อ่ะนี่ก็เล่าสู่กันฟังนะครับว่าการพัฒนาแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ชีวิตแบบ ที่ผมฝึกเรียนรู้อยู่เนี่ยมันก็เป็น ฟังเหมือนกับสายลมพัดผ่าน ปล่อยให้มันค่อยๆผ่านไป เข้าใจกับมันแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป ฟังเข้ามาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป ให้เห็นความรู้สึก คับข้องใจบ้าง ติดขัดใจบ้างปลอดโปร่ง จิตใจปลอดโปร่งบ้าง ดูตัวเองมากๆขึ้น ฝึกดูตัวเองให้มันมากขึ้น การดูตัวเองให้มากขึ้นเนี่ย มันมีส่วนสำคัญมาก กับคนอายุที่มากขึ้น <laughs> เรามักจะดูแต่ภายนอก เรามักจะดูแต่เรื่องภายนอก เวลาเราหันกลับมาดูรู้จักตัวเองมาดูตัวเองให้มากขึ้น มันจึงเป็นเรื่องขัดใจพอสมควร <laughs> มันเป็นเรื่องขัดใจพอสมควร ขัดใจต่อความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันยังไงยังไง <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ หลายท่านที่ผมไม่ได้ทักก็ยังคุยไปเรื่อยนะมีโอกาสก็ จะได้ตอบในภายหลังนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ ชมผ่านๆไปนะครับ ชม การสนทนาพูดคุยของผม สัปดาห์หนึ่งก็ 30 นาทีครับ วันอังคาร เวลาราวๆสัก 3 โมง 2 โมงกว่าๆ 3 โมง 3 โมงไปจนถึง 3 โมงครึ่ง 30 นาทีโดยประมาณนะครับ อ่ะนี่ผมก็พูดไปถึงเรื่องอะไรล่ะ การตัดสินใจนะเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมา เข้าใจมูลค่าชีวิต <laughs> เข้าใจ ให้คุณค่า ให้มันเห็นว่ามันบางทีเนี่ยเรื่องบางอย่างนี่มันก็ ให้มันผ่านๆไปอ่ะ เราฟังเสียงนกนี่เราไม่เห็นรู้สึกอะไรกับมันใช่ไหม เราฟังเสียงนกมันร้องอ่ะ ไม่เห็นหนวกหูเลย <laughs> ลองใครทำ ใครมาพูดเสียงดังแบบนกสิ ผมว่าเราโกรธนะ ถ้ามีใครก็ตาม พูดให้เราได้ยินเสียงดังแบบนก ที่อยู่ใน ป่าในเขาเนี่ย ตลอดเวลา เราจะเป็นประสาทตายนะ <laughs> แต่เราได้ยินเสียงนกมันร้องอ่ะ เราไม่เป็นประสาท ตรงกันข้ามเรากลับรู้สึกชอบและรู้สึกสบายใจ เพราะเราไม่ได้ภาษา เราไม่ได้รู้สึกอะไรกับมัน มันเป็นแค่เสียงพัดผ่าน เหมือนกับเสียงลม เสียงลมที่มันพัดผ่านเราไป มันเป็นความไพเราะ <laughs> ชนิดหนึ่ง และกลายเป็นความวิเวก นะเป็นกายวิเวก เพราะเราไม่เอามันมาเป็น เครื่องบั่นทอนใจแต่ถ้าเป็นเสียงที่เราเข้าใจภาษา ถ้าเราฟังออกว่านกมันกำลังด่าอยู่ <laughs> อันนี้เราอาจจะโกรธเนาะ และเราก็ อาจจะไม่วิเวกอีกต่อไปแต่ที่เราวิเวกอยู่ได้เพราะเราได้ยินแล้วเราก็ไม่เข้าใจ ฉะนั้นถ้าเราฟังเสียงมนุษย์แล้วเราไม่เข้าใจเสียงมนุษย์ ผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> ผมสมมุติว่าเราไปอยู่เมืองฝรั่ง ไม่มีคนไทยเลยมีแต่ฝรั่งฝรั่งมันด่าเราเราฟังไม่ออก <laughs> เราไปอยู่ประเทศที่เราฟังไม่ออกภาษาเยอรมันเงี้ย ไปอยู่เยอรมันนะ เยอรมันมันด่าเราเราก็ฟังไม่ออกแต่ก็ยิ้ม <laughs> เหมือนกับเราฟังเสียงนก อย่างนั้นนะ แต่ที่มันเป็นปัญหาอยู่ในชีวิตของเราคือเราฟังมันออกไง มันเป็นภาษาที่เข้ามาปรุงแต่งชีวิต มันเป็นภาษาที่เข้ามาปรุงแต่งชีวิต ภาษาพระเรียกว่าสังขาร สังขารเนี่ย พอมันปรุงแต่งในประเด็นย่อยของสังขารน่ะมันก็ปรุงแต่งเป็นภาษา นะภาษา นั้นก็เอามาปรุงแต่ง ถ้ามันเป็นไปในทางที่มัน ไม่ work อ่ะมันก็ทำให้เราเกิดความรุ่มร้อน แต่ถ้ามันเป็นการปรุงแต่งไปในทางที่ดี นะก็เป็นการปรุงแต่งทางปัญญา นะพุทธศาสนาจึงยกเอาปัญญาเป็นอีกหัวข้อใหญ่หนึ่งเลย ซึ่งมันก็คือสังขารนั่นแหละ แต่มันเป็นหัวข้อที่ใหญ่มาก นะ เป็นหัวข้อที่ใหญ่มาก รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีอะไรมีแค่นี้ แต่ว่าสังขารเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มาก <laughs> ไว้มีโอกาส จะได้พูดคุยกัน ในประเด็นเหล่านี้ต่อไป ในภายภาคหน้านะถ้าไม่หมดแรงซะก่อน <laughs> ผมตั้งใจจะทำการบันทึกแบบนี้ไปสักประมาณ สัก7 50 50 60 คลิป ตั้งใจไว้ประมาณนั้นนะครับ เอาสักปีหนึ่ง สัปดาห์หนึ่งมันจะได้ ก็ประมาณนั้นนะครับ 60-70 คลิป ก็จะ ให้รู้ให้เห็นว่าเนี่ย เรื่องราวชีวิต ของคนคนหนึ่งมันมีลักษณะมาอย่างเนี้ย และจะดำเนินชีวิตไปอย่างไรต่อไปก็ค่อยว่ากันนะอันนี้ก็ เป็น วันนี้พูดคุยกันในเรื่องของการค่อยๆเปลี่ยนแปลงชีวิตครับ ทีเล็กทีน้อย วันต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรก็ค่อยว่ากันนะครับวันนี้ <laughs> ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ <laughs> สวัสดีครับ